สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Pimmy Freestyle อีกแล้วนะคะ วันนี้พิมจะพามาเที่ยว Whitby ค่ะ เพื่อนๆ ดูฝั่งนู้นเลยค่ะ นี่คือ Whitby ค่ะ นี่อยู่ทาง North Yorkshire ของอังกฤษค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะวิวสวยมากเลยค่ะ จากตรงนี้ไป นู่น เพื่อนๆเห็นไหมคะ ดูฝั่งนู้นเลยค่ะ วิวจากมุมสูงสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะพาเดินเที่ยวทั่วๆนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปทาง Abbey ก่อนค่ะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า Whitby มีอะไรบ้าง นั่นคือผู้นำทางค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้ร้อนจัดมากเลยค่ะ วันนี้ประมาณ 27-28 องศาได้อะค่ะ เป็นร้อนสุดในเดือนนี้ คนอังกฤษถ้าเห็นแดดแบบนี้นะคะ โอ้ยตื่นเต้นค่ะ ออกจากบ้านแต่เช้า ตอนนี้ประมาณ 22 องศาแล้วค่ะ ถือว่าร้อนมากเลยนะคะสำหรับเมืองอังกฤษ เดี๋ยวเป็นไฟดูจากตรงนี้ไป เราจะเดินเร็ว เพื่อนๆค่ะดูม้าค่ะ ม้า น้องม้า สวัสดีค่ะน้องม้า น้องม้าทำอะไรอยู่คะ น้องม้าค่ะ อุ้ยน้องม้าสวยมากเลย ดูสิคะน้องม้า รู้งานด้วยน้องม้า สวัสดีค่ะน้องม้า โอ้ยน้องม้าคันค่ะ <laughs> อ่ะนั่นก็น้องม้าอีกตัว เพื่อนๆสวยมากเลยค่ะ ดูค่ะ นู่นมองไปเห็นสะพานฝั่งนู้นค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ไปดูต่อไป Abbey ข้างหน้า Come on come on this way น้องไม่มาค่ะ น้องอาย ไม่ใช่ค่ะ น้องร้อน เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนดูฝั่งนี้นะคะ นู่น เพื่อนๆเห็นทะเลไหมคะ นี่คือทะเลอังกฤษค่ะ นี่คือทะเลอังกฤษค่ะ ทะเล Whitby วันนี้คนจะเยอะมากเลยนะคะ ขนาดตอนเช้าถ้าไม่มีที่จอดรถแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันเลย
ส่วนด้านหน้านี้คือโบสถ์ค่ะ มีชื่อว่าเซนต์แมรี่ค่ะ
อันนี้คือสมัยเมื่อก่อนเดี๋ยวพิมจะให้ดูประวัติของ Digging Donking Field
ส่วนนี้คือวัตถุโบราณที่เขาขุดพบนะคะ โบสถ์นี้เก่าแก่มากเลยนะคะ สังเกตได้จากหินค่ะ ดูสิคะ รายชื่อของผู้เสียชีวิตตอนนี้มองไม่เห็นแล้วค่ะ ที่เขาเขียนเป็น Memory ไว้ ส่วนด้านหน้านี้ก็จะเป็นด้านในของแอบบี้ค่ะ เห็นไหมคะ แต่เรายังเข้าไม่ได้ค่ะ เสียดายเพราะว่าเรามาแต่เช้าเกินเขายังไม่เปิดให้บริการค่ะ เดี๋ยวเราเดินรอบๆไปก่อนนะคะ ตอนนี้คนยังไม่เยอะมากเท่าไหร่ค่ะ เพราะแต่เช้า แต่พอสายๆมาคนจะเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูรอบๆวิวด้านบนเลยนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหน อันนี้คือแอบบี้ค่ะ ถ้ามองจาก โบสถ์ไป ส่วนนี้คือแอบบี้ค่ะ ทางด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นที่อยู่ของ Dracula ในตำนานค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะพาไปดูวิวรอบๆนะคะ
เพื่อนๆเห็นไหมคะ ทะเล แต่ไม่ได้สวยเหมือนเมืองไทยนะคะ ทะเลที่นี่ เป็นเมืองตากอากาศอีกเมืองหนึ่งค่ะ Whitby ต้องดูตรงนี้ แต่วิวสวยมากเลยค่ะ เพื่อนๆมองจากตรงนี้ไป
Whitby เป็นหนึ่งในเมืองอีกเมืองหนึ่งที่น่าเที่ยวของประเทศอังกฤษเหมือนกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ใกล้ก็ลองมาเที่ยวดูนะคะ เป็นเมืองที่สงบเงียบแต่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวค่ะ ที่ใครๆก็หลงไหลในเมืองของ Whitby ค่ะ เป็นเมืองที่สามารถเที่ยวได้ภายใน1วันค่ะสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะคะ เมืองนี้ต้องเดินท่องเที่ยวค่ะ เพราะจะได้บรรยากาศมากๆเลยค่ะ เพราะจะได้เจอทั้งผู้คนแล้วก็วัฒนธรรมร้านค้า แล้วก็วิวต่างๆ จะสวยมากเลยค่ะ โอเคค่ะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ เดินต่อกันเลยค่ะ บันไดทั้งหมดจากข้างล่างไปข้างบนแอบบี้นะคะ มีทั้งหมด 199 ขั้นค่ะ คือมาที่นี่ได้ชมวิวสวยๆ แล้วก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวเลยค่ะ อันนี้ลงมาแล้วเราก็จะเจอกับถนนคนเดินนะคะ ก็จะมีร้านค้าต่างๆ ที่ขายทั้งจิวเวลรี่ มีทุกอย่างค่ะที่นี่ เดี๋ยวพิมจะพาไปดู แต่เป็นร้านที่เก่าแก่มากเลยนะคะ ที่เปิดแบบมายาวนานค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยว มีแต่สวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ พวกอัญมณีต่างๆ เพื่อนๆเห็นร้านค้าแต่ละร้านไหมคะ อันนี้จะเป็นร้านช็อกโกแลตค่ะ ที่ทำเองกับมือนะคะ สวยมากเลยค่ะ น่ากินมาก ใครเป็นแฟนช็อกโกแลตห้ามพลาดค่ะ โอเค อันนี้เป็นถนนคนเดิน อันนี้แต่เช้านะคะ คนเลยยังไม่เยอะ ปกตินี่เดินสวนกันเลยค่ะ แต่เพราะโควิดด้วยค่ะ คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้เป็นรูปภาพ ขายพวกรูปภาพ อันนี้ขายสบู่ค่ะ ร้านสบู่ เขาตกแต่งสวยมากเลยนะคะ แต่ตึกจะเป็นตึกเก่าๆค่ะ ที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ค่ะ อันนี้เป็นตุ๊กตาเก่าๆ สวยมากเลยค่ะ น่ารัก อันนี้ก็เป็นขายเครื่องมือเกษตรต่างๆค่ะ สมัยเมื่อก่อน คือน่าเดินมากเลยค่ะ ถนนคนเดิน ร้านค้าเก่าๆ เป็นวัฒนธรรมของคนอังกฤษค่ะ ที่คงเดิมไว้ มีรถมอไซค์เวสป้าด้วยค่ะ ไม่รู้เขาเรียกเวสป้าหรือเปล่านะคะ ไม่มั่นใจ คือร้านค้าแต่ละร้านค้าตกแต่งได้สวยงามมากค่ะ เป็นคอนเซปต์เก่าๆอะค่ะ เหมือนวินเทจ นี่คือร้านไอศครีม อันนี้คล้ายๆ Downing Street แต่อันนี้ number 7 <laughs> อันนี้จะเป็นอาหารทะเลสดๆค่ะที่ได้มาจากทะเลที่นี่ค่ะ
Crab leg. Once or not.
When we come back.
Yeah.
อันนี้คือ Swing Bridge ที่สามารถเปิดได้ค่ะ สะพานอันนี้มีอายุมากกว่า100ปีเลยนะคะ อันนี้เอาไว้เปิดสำหรับให้เรือผ่านไปผ่านมาค่ะ แต่เขาจะมีเวลาปิดเปิด แต่พิมไม่รู้ว่าเวลาเท่าไหร่ แต่อันนี้เพิ่งเปิดไปค่ะ แล้วก็ปิดกลับมาคืนเลยถ่ายให้ไม่ทันเสียดายมากเลยค่ะ อันนี้อายุ100ปี of Whitby Swing Bridge เนี่ยค่ะ สมัยเมื่อก่อนจะเป็นแบบนี้ ส่วนปัจจุบันนี้สร้างตั้งแต่ 1908 นะคะ จนถึงปัจจุบันก็100กว่าปี อันนี้คือวิวจากบนสะพานนะคะ แล้วก็จะมีร้าน Dracula ด้วยค่ะ ตำนาน Dracula อันนี้คือบริเวณชายหาดค่ะ ชายหาดจะไม่ใหญ่มากนะคะ มันจะมีแค่นิดเดียวไว้สำหรับเด็กๆได้เล่นน้ำค่ะ แล้วก็
No.
บางครั้งถ้าน้ำมันลงไปเยอะเขาก็จะมานั่งอาบแดดนอนอาบแดดแถวนี้ น้ำทะเลวันนี้สวยใสมากเลยค่ะ คลื่นไม่แรงมากค่ะ วิวตรงนี้มองไปข้างบนสวยมากเลยค่ะ จะเป็นหน้าผา
There's another one there.
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูปลาโลมากันเลยนะคะ วันนี้เราโชคดีมากเลยค่ะ เจอปลาโลมา
There, see it?
Yeah. That's dolphin.
There's another one there.
Yeah, I see him.
Strange that they're getting close, isn't it? They have to wait when they see them, so they don't they?
Oh, there.
Bloody hell, he's chasing that one.
It's gonna knock it.
See them all jumping up there.
We have to go over there so we see closer. There, there, there. There, there, there.
There they go. See them too.
Yeah.
Oh, look at them go. How fast they go. Poppers.
Oh, there he is, look.
Mm.
Brilliant.
I want to go closer.
Come here then. Come over there and stand that one.
Go on. There, over there.
Yeah.
Them two, three over there. There, them two. More. There, there, there.
There's one. If you had a fish on you and you chucked it in, he'd come and see you. Look, a fish in there, he'd be straight over. Bye. English in there's a small one. There's one over there as well.
Because
Unusual for that fish to cross, it's because the weather's so warm.
the
The leaves in your way. There's one.
There, there.
Oh. See fish moving about. Oh, there he is.
Where?
ถือว่าวันนี้เราโชคดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ที่เราได้เห็นปลาโลมามาเล่นน้ำให้ได้ถ่ายรูปกัน นักท่องเที่ยวตื่นเต้นมากเลยค่ะ ทุกๆคนแบบ อ้อ ปกติเขาจะไม่มาเล่นน้ำใกล้ชายหาดขนาดนี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถซื้อตั๋วเรือสามารถนั่งชมวิวได้นะคะ แล้วถ้าโชคดีแบบนี้จะเห็นปลาโลมาแบบใกล้ๆเลยค่ะ ค่าเรือโดยสารจะตกอยู่ประมาณ 4 พาวด์ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 160 กว่าบาทไทยค่ะ หรือใครที่ไม่ชอบลงเรือก็สามารถขึ้นรถทัวร์แบบนี้ได้นะคะ เปิดหลังคา ชมวิวรอบๆค่ะ เดี๋ยวพิมจะพาขึ้นไปด้านบนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ส่วนด้านบนนี้นะคะ มองไปตรงกันข้ามก็จะเห็นแอบบี้ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ วิวสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้คือวิวรอบๆนะคะ ส่วนด้านหลังนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์กัปตันเจมส์คุกค่ะ
Feed anyone. Yes, did you get that one?
Yeah.
James Cook that.
ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวต่อกันเลยนะคะนี่ก็จะเป็นร้านขายของเล่นเก่าๆอะค่ะ ก็จะมีหลายแบบให้เลือกมากเลยนะคะ
Thunderbird. Dun, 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 dun. There's your Mr. Bean Mini there. Oh, even that one there.
อันนี้ก็จะเป็นของตกแต่งบ้านค่ะ
Steampunk monkey. Oh, there's a sausage dog.
เขาดีไซน์ได้สวยมากเลยค่ะ
Steampunk sausage dog. I like that set, is nice, isn't it?
อืม
What's that one there? Bar and grill.
อันนี้เป็นเรือสำเภาหรือเปล่าคะพิมก็ไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าเรือสำเภาหรือเปล่า แล้วตัวนี้เขาไม่ได้ใช้งานแล้วค่ะ แค่จอดไว้แต่เขาเขียนว่า Bar and Grill พิมก็ไม่มั่นใจว่าเป็น เขาใช้เป็นผับเป็นบาร์หรือเปล่า พิมก็ไม่มั่นใจนะคะ เป็นร้านอาหารหรือเปล่า อันนี้จะเป็นด้านหน้าสถานีรถไฟ Whitby ค่ะ เดี๋ยวพิมจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะว่าสถานีรถไฟเป็นยังไง เผื่อโชคดีเราจะเห็นรถไฟ เผื่อวันนี้เราจะโชคดีเห็นรถจักรไฟไอน้ำค่ะ แต่อ๋อโชคไม่ดีเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้ไม่มีรถจักรไอน้ำค่ะ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้า พิมจะมาให้ทันรถไฟจักรไอน้ำให้ได้ค่ะ แต่ตอนนี้กองทัพต้องเดินด้วยท้องแล้วค่ะ มาที่นี่ต้องกิน Fish and Chip นะคะ ปลาตัวใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ Fish and Chip ที่นี่ใหญ่มากและสดมากเลยค่ะ ตอนนี้พิมพ์อิ่มแล้ว เราไปเดินถ่ายรูปกันต่อเลยค่ะ พิมพ์ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามพิมพ์ตั้งแต่ต้นจนจบ พิมพ์ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบพิมพ์ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พิมพ์ด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆได้ชมอีกค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เราเจอกันคลิปหน้านะคะ